สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกข้อมูลค่ะ ตอนนี้ก็ได้อยู่หน้าค่ะ ดีใจมากๆเลยค่ะ FC เป็นยังไงค่ะ ถือกันบ่ค่ะ โอ้ย ออกคักออกแน่ค่ะ FC ออกคักออกแน่ค่ะ เลขไม่ว่าจะเป็นเลขเซียนนวลเซียนมูนนะคะ แล้วก็เลขน้องภูมิกับเขาสามตัวตรงๆเลยนะคะ โอ้ยดีใจหลายค่ะ FC ตอนนี้ก็ได้มาหอนหน้าเพื่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาสัมภาษณ์กันสดๆตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศอยู่น้ำหน้าค่ะ โอ้ยเพิ่นดีใจคักค่ะ เขาทั้งบนทั้งล่างค่ะ FC เขาทั้งบนทั้งล่างนะคะ น้องภูมิกะ แน่นอนมากๆเลยค่ะ FC แน่นอนมากๆเลยค่ะ ถ้ากันได้กันบ่ค่ะ ภาพคมชัดบ่ค่ะ เพราะคลื่นอาจจะบ่ดีนะคะเพราะว่าอยู่หน้า คลื่นอาจจะบ่ดี เป็นไดพ่อเป็นได
โอ้
โอ้ดีใจหลาย
ดีใจแห้ง
แล้วได้ทั้งบนทั้งล่างค่ะ FC แน่นอนมากๆเลยค่ะ ทั้งน้องภูมิบอกอีกทีค่ะ
ทั้งเลขน้องภูมิ
อู้สุดยอดเลยค่ะ น้องภูมิ มือนี้บ่นอนเบิดมือเลยนะคะน้องภูมิค่ะบ่นอนเบิดมือเลขเพิ่นเขาสามตูผุนต่อค่ะ บ่ค่ะลองคอมเมนต์กันเข้ามาเด้อค่ะ FC ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยดีใจค่ะ FC ดีใจค่ะเซียนน้อยค่ะ
ตึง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 
นี่ ค่ะ พ่อตาเพิ่นก็ดีใจค่ะคุณนะดีใจทั้งหลานทั้งตาค่ะ มาชมบรรยากาศสดๆกันตรงนี้เด้อค่ะ ชมบรรยากาศสดๆค่ะ เลขข้อมูลกะเข่าเทิง70เด่น0รอง7มาล้านเปอร์เซ็นต์0ล้านเปอร์เซ็นต์กับเขาอีหลีค่ะ แน่นอนมากๆเลยค่ะ FC ของเซียนนวลกะ60นะคะส่วนของน้องพุ่ม160ค่ะ โอ้สุดยอดมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะตามต่อให้นะคะ ได้ลอตเตอรี่ที่ใส่ น้องพุ่มจับลอตเตอรี่160นะคะ FC พากันได้ปะค่ะ ดีใจมากๆเลยค่ะนี่ค่ะ น้องพุ่มมานอนเบิดมือค่ะ คันมือใดเพิ่นสิถือเลขเพิ่นจะมานอนค่ะ อ่ะดีใจดีใจยังไง
ดีใจก่อนดีใจก่อนดีใจก่อน
อุ้ยเก็บบักพริกมากินมาเนี่ย
เผ็ด
เผ็ดไหมเผ็ดไหม
เฮ้ยเผ็ดเว้ยบ่ยำนี่ดี
แอดอาจจะเว้าแห้งไปหน่อยนะคะเพราะว่าดีใจร้ายค่ะ FC มีไผถือกันบ่ค่ะลองคอมเมนต์กันเข้ามาเด้อค่ะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ FC บ่ว่าจะเป็นเลข เซียนนวลเซียนรัดแล้ว นี่ค่ะ
สดสด ครับสดสด3 ใบครับ3 ใบ5 ใบพ่อลืม
ฮาบอย
5 ใบ5 ใบ
อุ้ยน้องภูมิกินพริกค่ะ
ดึงพริกบ่เผ็ดดอก
เผ็ดไหม
เผ็ดไหมลูก
เด็กอีหยังกินเผ็ดได้ค่ะ
ว้า
ดีใจร้ายค่ะ
ว
FC ดีใจร้ายนะคะ
ดึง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 
เดี๋ยวก็จะพามาทำการ พอได้เลขกับเจ้าที่เจ้าทานอยู่หน้านี่นะคะ ปูญาเพิ่นก็ให้เฮามาคุณตาคุณยายแล้วที่นี่จะพาเดี๋ยวจะพามาทำการจุดธูปขอเลขปูต้องงวดแล้วก็ ไหว้พวงมาลัย20 พวงนะคะเดี๋ยวจะมาพามาเฮ็ดพิธีกันค่ะน่าจะเป็นมืออื่นหรือมือฮื้อไปนี่แหละค่ะเดี๋ยวก็จะถ่ายทอดสดหรือว่าจะถ่ายคลิปลงให้ FC ได้รับชมไปพร้อมๆกันเด้อค่ะ สุดยอดนะคะสุดยอดมากๆเลยค่ะ
ยอดสุดยอดสุดยอด
ผู้ใดถือกะ
สุดยอดสุดยอด
คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อค่ะแอดก็ดีใจหลายๆนะคะ
ยอด สุดยอด
ดีใจหลายๆค่ะ
ยอด
เลขออก3 ตัวก็ถือว่าแน่นอน ค่ะ สั้นเดี๋ยวนี้สั้นอยู่ค่ะได้มาตามข้อมูลให้แล้วก็ เสี้ยนนวลนะคะเสี้ยนนวลกับเขาเสี้ยนรัดอีกค่ะ
เลขบ่ เลขบ่มุ่นเด่นศูนย์เนาะ
เลขก็ถือว่าเขา0,000,000% ค่ะ
ล้านเปอร์เซ็นต์
0,000,000%
เด่นศูนย์รองเจ็ดเนาะ
เนี่ยค่ะน้องภูมิดีใจร้ายนะคะ FC
เด่นศูนย์รองเจ็ดเด่นศูนย์รองเจ็ด
เดี๋ยวก็จะ ตามน้องภูมิจับลอตเตอรี่ส่วนมากน้องภูมิจับลอตเตอรี่ก็บ่ค่อยพลาด ที่แอดเว้าไปมื้อเช้านี่ในคลิปโค้งสุดท้ายน้องภูมิแอดก็ได้เว้าว่า เลขน้องภูมิ6 กับ 9ก็ตัวเดียวกันแต่ว่าแอดอาจจะมา90เพราะว่า60ออกไปแล้วนะคะ0660ออกไปแล้วแล้วที่นี่ก็ตัวเดียวกันค่ะไม่ว่าจะเป็นเลข1กับเลข7คือกันค่ะก็ถือว่า ถือทั้งบนทั้งล่างนะคะ FC อาจจะว่าแอดบ่ได้เว้าแอดเว้าไปในคลิปทุกๆคลิปนะคะ นี่ค่ะ ชมความน่ารักของน้องภูมิ ไปก่อนค่ะ ถ่ายทอดสดกันตรงนี้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กันออกไปเยอะๆนะคะแอดก็จะได้เฮ็ดคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝาก FC นะคะ ดีใจไหมลูกดีใจไหม
ดีใจ
อุ้ยดีใจอะสัน ดีใจไหม สวัสดีครับ FC ก่อนเร็ว
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนลูก
สวัสดีครับนี่ค่ะเสี้ยนหน่อยของเฮาเด้อค่ะ
สวัสดีครับก่อน
รับเลข 3 ตัวตรงเลยนะคะ
สวัสดีครับ FC ก่อนสวัสดีครับ FC ก่อนสวัสดีครับก่อนเร็วๆลูก
น้องภูมิมาอีกแล้วค่ะเส้นน้องภูมิมาอีกแล้วค่ะ
สวัสดีครับก่อน
ตามตองงวดเดี๋ยวงวดหนากะ น่าจะ ปังปังเฮงเฮงเลยรวยๆเลยนะคะ สำหรับ FC ท่านใดที่แอดอวยพรมื้อเช้านี่เฮงเฮงรวยๆกันบ่ค่ะ เพราะว่า แอด กะ ได้ว่า พ่อน้องภูมิถึกแท่งเลือดอาบแสดงว่าพ่อน้องภูมิจะมีโชคอยู่กับแม่ น้องภูมิได้อค่ะ
พูดมากว่าได้50,000
มาถ่ายทอดบรรยากาศสดๆกันตรงนี้นะคะบรรยากาศสดๆอยู่ไฮอยู่หน้าค่ะ เพิ่นก็ถือคักถือแน่ นะคะฟ้อนอ้อมให้หน้าอยู่ค่ะ ฟ้อนอ้อมเถียงหน้าอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะพามาทำการทำพิธีนะคะบูชา ไหว้เจ้าที่เจ้าฐาน คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่ล่วงลับไปแล้วเฮาก็สิมาทำบุญให้เพิ่นนำเด้อค่ะ เดี๋ยวก็จะพามาถ่ายทอดค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่น้องภูมิมีเส้นอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ
จุดธูปปูแล้ว
นี่ค่ะน้องภูมิมีเส้นนะค่ะ
จุด ปูแล้ว มือไหวมันเลยจุดบอกเพิ่น
นี่ค่ะ จุดธูปบอกเพิ่นค่ะ
จุดธูปบอกเพิ่นแล้ว
โอ้ยดีใจหลายๆเด้อค่ะ เลขอีหยังสิมาคักมาแน่ป่านนี้
จุดบอกเพิ่นแล้ว จุดบอกเพิ่นแล้ว
1,000%มาสั่นสำหรับผู้ใด FC ท่านใดที่มักวิ่งกะ แน่นอนค่ะนี่ค่ะ บาย ไปพร้อมๆกันอยู่เนาะค่ะ
ไหวปูเลยแล้ว ไหวปูไหวปูกัน เอาก้มลงก้มลงก้มลง
นี่ค่ะ ก็จะเป็น เสี้ยน ต่างๆนะคะเสี้ยนต่างๆที่เลขเขางวดนี้หรือว่าบ่เขาก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ตัวเลข ก็มีเขาไม่รู้แตนน้องสาวทั้งตาทั้งหลังคือคนได้ยินข่าวว่าได้โตดอยู่พ่อตาน้องภูมิแม่พุ่นน่ะ
ได้ใบหนึ่งนั่นแหละ
นี่ค่ะพ่อตาน้องภูมิ พ่อตาน้องภูมิได้โตดนะคะได้โตด สำหรับคลิปนี้ก็ดีใจร้ายค่ะ ดีใจร้ายนะคะ ดีใจหลาย โอ้ยเซียนนวลเอาเซียนนวลอยู่นี่ตอนนี้ เป็นไงคุณแม่ โอ้ยได้
โอ้ยดีใจดีใจ
ขึ้นเลขถือคักแท้ ดีใจตี
เลขหางเดียวนึงเนาะ
เดี๋ยวจะตามต่อให้เนาะ
เออ
ตามต่อ FC คือเก่า
อันละ
เห็นบ่เซียนนวลเพิ่นว่าเพิ่นฟันดีแม่นอีหลีค่ะ FC
เป็นไดบาดเนี่ย
แม่นอีหลี
เบิ่งรถกดได้กดแช่แน่นต้องน้องพุ่มผ้าโศกนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั่นละ
นี่แหละค่ะ
มันเข่าคุงวัดแถที่เลขนะ
ค่ะ ธรรมดาแหล้วเนาะแม่เลขก็มีเขาไม่รู้แต่ว่าขั้น เขาเขาก็ดีใจเนาะ
ก็ดีแล้วเนาะ
จ้า ศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ FC นี่ค่ะ
เห็นว่า แม่ว่านั่นศูนย์มา ล้านเปอร์เซ็นต์นะ
ค่ะ
ร้อยดิศูนย์ล้าน
โอ้ยเหมือนหลายหน่อยพันสามพัน
หาย นี่ค่ะ น้องภูมิค่ะ
นั่น
มันจะโอนมาให้ดอก
ก็เหลือเงิน
น้องภูมิ
2,000 หนึ่ง
น้องภูมิ ดีใจไหมลูก ดีใจไหม
ว้ายมาใส่น้ำพ่อได้ยังไงเนี่ย
นี่ค่ะ
เอาอาหารป่ามาใส่
นี่ค่ะ น้องภูมิค่ะ แน่นอนมากๆเลยนะคะน้องภูมิค่ะ
สวัสดีครับก่อน สวัสดี ครับก่อน
สวัสดี ครับ สวัส ดีครับ
โอ้ จะกินหยังกินอาหารปลาแล้วบัดนี้
สำหรับ FC ท่านใดที่มีโชคมีชัยก็ดีใจนำหลายๆนะคะส่วนแอดก็บ่ถือกับเลขข้อมูลเลขเซียนรัดเลขเซียนนวลค่ะ
เนี่ย
โอ้ยแน่นอนมากๆเลยค่ะ FC บวันเนอะค่ะก็จะพา มาตามกระแสต่อกันไปเลยนะค่ะ เนี่ยค่ะ น้องภูมิของเฮาเด้อค่ะ บ่นอนเบิดมือแม่ค่ะ FC น้องภูมิแหม่นี่ค่ะวายปูอีกแล้ว บ่นอนเบิดมือค่ะบ่นอนเบิดมือเพราะว่า เพิ่นดีใจ เวลาอาจจะเป็น ขั้นแม่นเลขถือเพิ่นจะ ส่วนมากน้องภูมิเพิ่นจะ บ่ ค่อยนอนหลับเด้อค่ะยามเว้นนอนเว้นเนี่ยค่ะเด็กน้อยนอนนอนกลางวันเนี่ยค่ะ ส่วนมากน้องภูมิจะบ่ค่อยนอนค่ะคันแม่นเลขถือคันแม่นเลขจะถือจังซี่แหมค่ะ โอ้สุดยอดมากๆเลยค่ะ
เออ
เลขบ่หลายตัวเนาะคะ เลขจับลอตเตอรี่ก็จะมี810แล้วก็60
เจ้าก้อนนี่
บ่ล่ะมันบ่เอา
8160 แล้วก็ 90 90นี่กับตัวโอ้สุดยอดมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศสดๆนะคะบรรยากาศสดๆ
ค่าแรงเนี่ยฮะเจ้าของข่อยบ่ 2,000กว่าเนาะ
นั่นล่ะเออ
มันก็สิเหลืออยู่3,000
นี่ค่ะ
เรื่อง
ใช่แล้วน้องพุ่ม นี่ค่ะ เพิ่นดีใจยังอ้อมทั้งหน้าอยู่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ดีใจร้ายค่ะ ดีใจร้าย ได้เห็นตรงไหน
2,000 5,600มีตู้
เห็นนะ คนเมืองไหนตัวนี้
ยังหา1,600
เอาเงินแหม่